อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งครับ โอ้เสียภพจะขออนุญาตกลับบ้านแล้วครับ
ไม่ต้องเติมใส่ข้อโซ่
ว่าจะเอาแล้วไอ้นั่นน่ะเขาแนะนำก็เลยเอานี่ สั่งมาห้าลิตรแล้วอ่ะ
เนี่ยมันมันไม่หนืด
จี แอล ห้า น่ะ
มันไม่หนืดเนี่ย
จี แอล ห้า ใช่ไหม
ใช่น้ำมันเกียร์ จี แอล ห้า
นั่นแหละ ผมสั่งมาแล้วเบอร์ร้อยสี่สิบแต่
อันเนี้ยมันไม่หนืด
ถ้าถ้าตัวนั้นมันจะดีกว่า
เขาเอาอันนี้มาแนะนำก็เลยเอามาลองดู
ตัวนี้มันไม่ค่อยดี
อืม
อันนี้มันดีสำหรับเราเริ่มใหม่
อันนี้เรียบร้อย ตู้
เรียบร้อย
อ่า
ปากไวไป
เกลียวดัน
ต้องไปเปลี่ยนสเตอร์อีก
อืม ตัวไหน อันเนี้ย
ครับ
อ่ะ เปลี่ยนเลย ซื้อมา
เดี๋ยวต้องจอดนี่ไว้ก็สองสามวันก่อนไปงานศพให้เสร็จก่อน
เออ
กลับมาก็หายแล้ว แล้วเลยก็หายโซ่ก็หาย
กินข้าวนี้ไหมนุเสียบข้าวแป๊บหนึ่ง
แล้วแต่
นุเสียบบายเลย เสียบข้าวเลย โอ้สาโทรบอกเดิงว่าให้มาเสียบข้าวยังไม่เสียบอีก ปิดหมดแล้ว
เหลือแบตอีกตามไม่ติด
โอ้ปิดหมดแล้วครับท่านผู้ชม ผมมาจากซื้ออะไรครับ ซื้ออะไรให้ท่านนุก็สตาร์ทไม่ติดอ่ะจะลองยังไงเนี่ย
ลองแล้วเยอะเอาแล้ว ลองไปแล้ว
ลองแล้ว
ลองแล้ว
<laughs> รับประกันเลยไหม ยันลูกบวชนี่ครับใครที่ไม่เคยทำก็จ้างช่างเลยครับง่ายดี ช่างเขาทำประจำปิดตู้เรียบร้อยครับผมมาไม่ทันนะครับจะไปซื้ออะไรก็ราคาก็โทรสอบถามช่างภพเอานะครับเดี๋ยวดันตู้ใหม่โทรสอบถามช่างเอา ก็ช่างมาขอใช้สถานที่นะครับ สะดวกดี มีเฮียบให้ยกด้วย มีเครื่องทุ่นแรงเยอะ ก็เลยต้องมานี่ <laughs> ถ้าไปนู่นจะยกยังไงอ่ะ นั่นสิผม
ฉันจะเป่าคาถา
ถึงถึงว่าเขาจะอยากมานี่ใช่ไหม
ใช่
เออถ้าไปนู่นก็
ลำบาก
ยกยากลำบากอีก
มาดูมันต้องจ้างมุกโคโยนทิ้งเลย
นั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็ ปล่อยให้เสียนุ
ใช่
อ๋อนุว่างงาน
นกเพราะว่าก็ว่างงาน
อืม
ต่อสองข้างแล้วค่าแรงมือ
อันนี้ให้มันใส่น้ำมันเสร็จให้มันประกอบเลย เดี๋ยวให้ทำสี เขาจะส่งมาให้ไหมเนาะนี่ โทรไปอู่มาเลยจะได้ เบอร์เดียวกัน
อืม
ได้สีเบอร์เดียวกันเลย ถ้าช่างบอยนี่ส่งมาให้ เสียบอย
ปล่อยให้ร้านตีห้า
ฮะ ร้านสี่ห้า
ร้านตีห้า
บอย มาเอาตอนเกี่ยวข้าวผมเสร็จก่อนเนอะ
นั่นไง
<laughs> เอาเกี่ยวข้าวตัวเองก่อนนี่ เดี๋ยวหารถไม่ได้อีก
นี่รถเสจองนี่
โอ้ รถเยอะ
โอ้เคย เคยจับแล้วไม่ได้หรอกจะถึงฤดูกาลแล้ว
รถเยอะแต่ของตัวเองไม่ได้สักที <laughs> มันจะกลับไปทำที่บ้านต่อเลย
ครับที่บ้านอีกสองคัน
อ๋อ แล้วของตัวเองมาอย่าง
วันที่ห้า
วันที่ห้า วันที่ห้า วันนี้วันที่สาม
ต้องมาทำความสะอาดให้เสียอีก
มานี่ไหม มานี่ไหม
ต้องดูสถานการณ์น้ำก่อน
โอ้ ไปอยู่นู่นเลย ไปอยู่ทางทุ่งเสียจองเลย ทางสวรรค์น้อยก็ได้
โอ้เสียจองเขาไม่ให้เข้าใกล้
เนาะเสียจองเนาะ
อะไรนะครับ
ไปอยู่ทุ่งสวรรค์น้อยก็ได้ฝั่งนู้น
สบายมากครับ
<laughs> ไปอยู่ทุ่งเสียจองเลย
ไม่เกี่ยวอะไรปวดหัวแล้ว หมู
เสร็จแล้วครับ สิกลื่น พ่อโทรตามแล้ว
ไปมาเมื่อกี้เลยนายเจรถอ่ะ
เจรนี่นี่นี่ จะเอากุญแจรถให้เสียกลืนก่อน ไปดูที่จอดไว้นานแบตหายไหม
อันนี้จะก็ลืม
<laughs>
ไม่ลืมต้องใส่
เอาแล้วของ
อันนี้ไม่เช้า
ของจันลูกเขา
ล้างจานกินข้าวนี่มากินนี้เนอะ
แล้วเข้า
หมดแล้วนู่น
อ๋อ
ไหน
ปลาแล้ว อย่างอื่นไม่ต้องเนาะ โอ้ใช้ได้อยู่นี่ใช้ได้อยู่
ไวมากเลยเสีย
<laughs> นั่นแหละใช้ได้อยู่ ไม่เป็นไร
เสียนุกเอเสียเสียพบตกใจเลย
หัวจรวดรุ่นใหม่
โอ้ลืม ก็เอาไปพร้อมเทรลเลอร์เลย ข้าวอ่ะ ส่งร้านไป
มันมีลูกค้าโทรมา
เอาไปพร้อมโชเฟอร์นะ
โชเฟอร์อีกสามแสน
<laughs> เออต้องเอาโชเฟอร์ไปด้วย เดี๋ยวเสียนุได้อะไรกินครับ โอ้ แน่นอนครับ หัววัว เสียนุลืมกดครับ <laughs> เออกดแล้ว <laughs> เสียนุลืมกดข้าวครับ เป็นไรครับ สิบนาทีสุก
สิบนาทีเร่งแก๊สเร็วๆ
ครับ ครับ
อันนี้มือสตาร์ทครับมือสตาร์ท
อีก อ่า อีกสี่วันก็สุกแล้ว
แม่โทรไปเอาตัวเป็นยังไงมาแล้ว
เนี่ยติดเครื่องแล้วครับ โอ้ นี่ ติดเครื่องปั๊มลมรอบ่ <laughs>
พอแล้วเสียเสียพ่อเขาตอนนี้ไว้ดอก เดี๋ยวนี้
อ่ะเดี๋ยวมาติดตามเสียนุก็ได้ครับ โอ้ เสียภพจะกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวให้เดินทางปลอดภัยนะเสีย เดี๋ยวรอกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ